ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการ ManagerGame Unbox รายการที่จะมาแกะกล่องเกมการ์ดของเล่นของสะสมที่น่าสนใจนะครับ และสำหรับของที่ผมจะมา Unbox ในวันนี้นะฮะก็เป็นเกมการ์ดนะครับที่ผมเพิ่งได้ไปลองเล่นมานะฮะล่าสุดนะครับก็คือ Magic The Gathering ชุด The Lost Caverns of Ixalan นะครับก็เป็นชุดเสริมชุดล่าสุดลำดับที่ 98 นะฮะของการ์ด Magic The Gathering นะครับ ก็สำหรับชุดนี้เนี่ยก็คือเป็นชุดที่จะมาในธีมของ โลกยุคดึกดำบรรพ์นะครับ ก็ จะมีความพิเศษ ต่างๆมากมายนะทั้งความสามารถใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามานะฮะแล้วก็ การ co กับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างJurassic World แล้วก็ Jurassic Park นะครับ ก็สำหรับชุดที่ผมได้มา unbox ในวันนี้เนี่ยเป็นชุด Pre-release นะครับ ก็คือในชุดเนี่ยในกล่องเนี่ย ก็คืออันนี้คือผมแกะออกมาแล้วนะก็คือในกล่องเนี่ย มันจะมีแบบนี้นะฮะ ตอนแรกเนี่ยมันจะมาแบบนี้นะครับ ก็คือมาอย่างนี้แล้วก็คือฉีกด้านข้างแล้วแกะออกมาเป็นกล่องข้างๆอย่างนี้นะฮะ ก็จะได้มาเป็น กล่องเก็บการ์ด1กล่องนะครับ ซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็คือจะมี อันนี้ลูกเต๋าสำหรับ นับพลังชีวิตนะฮะ แล้วก็ ซองการ์ดนะครับ เป็น Draft Booster 6 ซองนะฮะ 6 ซองนะครับ แล้วก็มีการ์ดเป็นเหมือนการ์ด promo นะฮะ เป็นการ์ดระดับ rare หรือ Mythic Rare 1ใบนะฮะ เป็นแบบสุ่มนะครับ ก็จะมีคู่มือ ที่เหลือก็จะเป็นคู่มือ ส่วนอันนี้เหมือนเป็น แผงไว้คั่นการ์ดนะฮะ ก็ โอเค เดี๋ยวเราจะ มาแกะซองกันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปตัดซองสักครู่นะครับ โอเค ตัดซองมาเรียบร้อยนะฮะ ก็ก่อนอื่นผมอยากจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือใน1ซองเนี่ยจะมีการ์ดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 15 ใบนะครับ แล้วก็ ด้านหลังจะมีบอกนะฮะว่า ใน 15 ใบนี้เนี่ยก็คือจะมีโอกาสออกเป็น การ์ดระดับ rare หรือสูงกว่าเนี่ย1ใบนะฮะ มีระดับUncommon 3-4 ใบ มีระดับ Common 9-10 ใบนะฮะ แล้วก็จะมีใบหนึ่งเป็น land แน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสออกเป็นการ์ดฟอยล์แบบไร้ขอบนะครับ ระดับ Mythic Planeswalker นะฮะ มีโอกาสน้อยกว่า 1% นะครับ แล้วก็จะมีฟอยล์ทั่วไปนะฮะที่เป็นการ์ดระดับ ทั่วไปจะเป็นUncommon หรือ Uncom หรืออาจจะเป็น rare foil นะฮะ ก็จะมีโอกาสออกอยู่ที่ 33% นะครับ โอเค อันนี้เป็น rate สำหรับซองที่เรียกว่า Draft Booster นะฮะ มันจะมีอีก 2 แบบคือ Set Booster กับ Collector Booster นะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ เดี๋ยวต้องไปศึกษาดูอีกที เดี๋ยวผมต้องไปอ่านอีกทีนะว่าระดับ Rarity ที่ออกเป็นยังไงนะ แต่สำหรับอันนี้ก็เป็น Draft Booster นะครับ ก็เปิดกันเลยนะฮะ ก็อุ๊ยนี้มันเป็นใบขาวๆนะฮะ น่าจะเป็นใบปะหน้านะฮะเป็นใบแบบใบปิดหน้าของ ใบหน้าสุดนะฮะก็ ไหนดูก่อนนะฮะ ไหน อันนี้เป็น rare นะใบแรกเป็น rare นะฮะ อันนี้ Soul of the Lost อันนี้อ๋อใบที่2เป็นระดับ rare เลยอ๋อมันใบแรกเป็น rare แล้วใบถัดมาเป็นระดับ rare นะฮะอ๋อแล้วถัดมาเป็นUncommon Spy Guard อันนี้ผมขอไปไวๆเลยแล้วกันนะฮะVanguard the Lost Gophery Slider Sunburst Standard นะครับBurning Sun Cavalry Cavern Stomper นะฮะField Cave Worm Dino Automaton นะฮะ Unlucky Drop Join the Dead Tinker Toad นะฮะแล้วก็Scheming Phantom แล้วก็Petrify นะฮะ อ๋อใบป่าหน้าไม่เหมือนกันด้วยนะมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะก็มีเป็น โฆษณาเกมของMagic นะที่เป็นเกมเล่นบนคอมนะฮะ ก็ใบแรกเป็น land เหมือนกันนะฮะเป็น Hidden Courtyard นะครับ อ๋อโหอันนี้เป็น rare foil นะฮะ rare foil นะครับSentinel of the Nameless City นะฮะ เป็น Creature นะฮะ ตี3พลังโจมตี3นะฮะมีเลือดสีนะฮะ โอ้ โหอันนี้ก็เป็น rare อีกอันนึงนะฮะ อันนี้เป็น rare แบบไร้ขอบนะฮะRoaming Throne นะฮะ โอ้ยผิวสัมผัส แบบ เหมือนผิวสัมผัสมันจะด้านๆผิดกับการ์ดธรรมดาด้วยนะเนี่ย อันนี้ผมลองจับดูผิวมันสัมผัสมันด้านๆผิดกับการ์ดธรรมดาด้วยนะ ถัดมาเป็นDig Site Conservator นะฮะ Caparocti Sunborn Diamond Pickaxe นะฮะ Inverse Iceberg Nurturing Bristleback Seeker of Sunlight นะฮะSunshot Militia River Herald Guide Oaken Siren Skullcap Snail Family Reunion แล้วก็Dead Weight นะฮะ โอเคซองที่2ซองนี้มี rare 2ใบแล้วก็ มีใบหนึ่งเป็นฟอยล์ด้วยนะฮะก็ ถัดมาเป็นโอ้ อันนี้เป็น land แบบ land ธาตุน้ำนะฮะ แต่ว่าเป็น art แบบเต็มใบนะฮะ art แบบสวยๆ อันนี้เป็นระดับ rare นะ Legendary Artifact เฮ้ย เป็น Legendary Artifact แบบความสามารถใหม่ของชุดนี้นะ ก็คือเป็นแบบเป็นความสามารถ craft นะฮะ ก็คือ มันจะมีด้านหลังนะฮะ เดี๋ยว นี่นะฮะ มันจะมีด้านหลังนะฮะ มันไม่มีหลังการ์ดนะครับ มันมีด้าน มันเป็นหน้าการ์ดทั้งสองด้านนะฮะ ก็คือมันเป็นความสามารถ craft ที่ ถ้าเราทำตามเงื่อนไขเนี่ย มันก็จะพลิกจากด้านการ์ดด้านนี้ไปเป็นด้านนี้ แล้วก็จะเป็นการ์ดที่เก่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ถัดมาเป็นDauntless Dismantler นะฮะStinking Cave Crawler แล้วก็ ที่เหลือเป็น Uncommon ก็ Common แล้วก็ Common แล้วนะIxalil Lawkeeper Springload Sawblade นะฮะ Walk in the Enchanter นะครับ นี้ Disturb Slumber Rumbling Rockslide Disruptor Vandergrift นะครับAlaska Puzzle Door Cosmium Blast Deadcap Marionette Acrobatic Leap นะครับ แล้วก็Primordial Guarner โอเค ซองที่ 3 นะฮะ ผ่านไป มีใบปลายหน้าแบบนี้แหละอ๋อแล้วก็อันนี้เป็น land Cave นะฮะ Hidden Nursery โอ้ อันนี้Resplendent Angel นะฮะ เป็นระดับ เฮ้ย เป็นระดับ Mythic นะครับ นี่เป็น Mythic นะฮะ ก็จะเป็นตัว M นะฮะ เป็น Creature Angel นะฮะ นี่เป็น Common แล้วเป็น Uncommon แล้วนะฮะ ก็เป็น Helping Hand Eaten by Piranha นะฮะ ก็โอ้ อันนี้เป็น Uncommon แบบ art แบบเต็มใบนะฮะIs Queen Fishborn of Gisha หรือยังไงเนี่ยอ่านไม่ค่อยออกนะมันศัพท์มันอ่านยากเหลือเกินJade Seedstone นะฮะ ก็ Malamet Sky นะฮะ นี่ Instant นะฮะ เป็น In the Presence of Age นะครับ แล้วก็ Etalai Favor นะฮะ Enchantment นะฮะ เป็นแบบการสวมใส่นะครับ ก็Waterwind Scout นะครับ อันนี้ Daring Discovery นะฮะ แล้วก็Waylaying Pirate Old Tech Cloud Guard นะครับ นี้ Ley of Ruin แล้วก็Chromatic Leaf ก็ไปป่าหน้ามาอีกแล้ว ก็เป็น land ธาตุ basic land นะ ก็เป็นธาตุแสงนะครับ นี่เป็นการ์ดระดับ rare นะฮะ ก็ Bedrock Tortoise นะฮะ Spelunking Chupacabra Echo Xeno Scout Gasping Shadow นะฮะ Basking Capybara อ๋อเป็น Capybara นะฮะ เป็น อ๋อมีเป็นเอามาเป็น creature ด้วยนะฮะ อันนี้ Pathfinder Ackjaw Volatile Vandergrift อันนี้เป็น Instant Out of Air Song of Steel Song of Stupefaction อันนี้เป็นการสวมใส่นะฮะ ก็Deathcap Marionette อันนี้มันซ้ำนะฮะ Cosmium Blast ก็ซ้ำ Fungal Fortitude นะฮะ แล้วก็ Adaptive Gem Guard นะฮะ โอเค ก็คือตัวผมก็ยังเป็นมือใหม่นะ ผมก็ไม่ได้ รู้ลึกมากว่าอันไหนแบบว่า ใช้ดีใช้ไม่ดียังไงนะ ก็ เพิ่งได้ลองเล่น แค่วันเดียวนะฮะ ก็ต้องศึกษากันไปนะฮะ โอเค ถัดมา โอ้ อันนี้เป็น map totem อันนี้เป็นการ์ดโทเทมนะ คือเป็นการ์ดที่จะไม่อยู่ใน deck นะฮะ ก็คือจะแยกเอาไว้ต่างหากนะฮะ ก็คือมันจะ เอากลับมาเอามาใช้เมื่อมีการ์ดที่แบบเหมือนเรียกใช้งานนะฮะ มันจะไม่การ์ดโทเทมจะไม่ได้อยู่ในกองการ์ดปกตินะฮะ แล้วก็ใบแรกเป็น land นะครับ ถัดมาเป็น rare นะฮะ เป็น Legendary Artifact นะครับTharian Journal นะฮะ ซึ่งเป็นอีกความสามารถ craft นะฮะ ก็คือEvo อะเป็น craft แล้วจะเปลี่ยนการ์ดนี่ไง ก็จะเปลี่ยนเป็นการ์ดใหม่The Tomb of Aclazotz นะฮะ Aclazotz น่าจะอ่านอย่างนี้ ก็จะเปลี่ยนความสามารถเป็นการ์ดใหม่ที่ เก่งขึ้นนะฮะ ก็ อันนี้ Dust Road Reliquary นะฮะConfounding Riddle โอ้ อันนี้ใบนี้ art สวยฮะNicanzil Current Conductor Saheeli Latite อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับอ่านยากเหลือเกินMalamet Veteran นะฮะCompass Gnome Plundering Pirate Buried Treasure นะฮะ Alaska Puzzle Door นี่ซ้ำ Hot Food Gnome นะฮะ อันนี้ Rampaging Spiketail Thousand Moon Infantry นะฮะ แล้วก็Deep Goblin Skull Taker นะฮะ ก็โอเค ก็หมดแล้วนะฮะ ส่วนใบที่เป็น promo เนี่ย ก็คือใบ นี้นะฮะ ที่ชื่อว่าInti Senesca of the Sun นะฮะ ซึ่ง เป็น มีความพิเศษก็คือมีตราประทับ ของปีที่ออกด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ จะมีตราประทับ promo อันนี้จะมีตราประทับปีที่ออกนะฮะ ปี 2023 นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวก็ขอ สรุปคร่าวๆนะสำหรับชุด Magic The Gathering เนี่ย ก็คือหลังจากที่ผมได้ลองเล่นก็ จากก่อนหน้านี้เนี่ยผมรู้จักแต่ชื่อนะฮะ แล้วก็ มองเข้ามาแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นการ์ดที่เกมการ์ดที่เล่นยากหรือเปล่านะ แต่ว่าพอได้ไปลองเล่นแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เออ จริงๆแล้วกฎกติกาพื้นฐานน่ะมันเล่นง่ายมากนะฮะ คือถ้าจะให้เปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับเกม Card Game ไหนเนี่ยก็ ขอยกว่ามันคล้ายๆกับ Hearthstone แล้วกันนะครับ คือมันจะ มีพื้นฐานกฎกติกาการเล่นคล้ายๆกันนะ แต่มีรายละเอียดแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ก็ ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยก็ คือลองถ้ายังไม่ซื้อการ์ดมาเล่นเนี่ยก็ไปลองเล่นลองโหลดเกม ตัวMagic The Gathering Arena เนี่ยมาลองเล่นได้นะฮะ หรือถ้าเกิดใครที่อยากจะลองสัมผัสการ์ดจริงก็ จะมีบางร้านที่เขาแบบเปิดสอนนะฮะเปิดให้ทดลองเล่นได้นะก็ลอง สอบถามร้านค้าดูนะว่ามีสอนเล่นมีให้ทดลองเล่นไหมนะครับ ซึ่ง ถ้าจะเริ่มต้นเล่นเนี่ยคือสามารถเริ่มเล่นชุดไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปหาชุดเก่าๆมาเล่นถึงจะ สู้คนอื่นได้คือจะมาเริ่มที่ชุดใหม่ล่าสุดอย่างLost Caverns of Ixalan เลยก็ได้นะฮะ ก็ ถ้ามันจะมีอันนี้ที่เป็น Pre-release เนี่ยก็ จะได้ซองการ์ดมา6ซองซึ่งเอามาจัด deck ได้นะครับแต่ว่าก็จะต้องไปหา การ์ด land มาเพิ่มนะฮะหรือจะเป็นชุดCommander Deck ที่แบบเป็น deck พร้อมเล่นจริงๆนะฮะก็อันนั้นก็จะ เล่นได้เลยแต่ว่ามันก็จะการ์ดก็จะ fix หน่อยนะฮะมันจะ fix แบบว่ามี มันจะ fix สี fix ประเภทไว้นะฮะมันก็จะ ดัดแปลงอะไรไม่ได้มากแต่ถ้าเป็นอันนี้ก็จะ มีให้จัด deck ได้หลากหลายหน่อยนะแค่ไปหา land มาเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ ก็โอเค ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะฮะจะเป็นการ unbox อะไรนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาเท่านี้นะครับไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ